Toyota Revo รุ่นปี 2026 ถือเป็นการพัฒนาครั้งสำคัญของรถกระบะสายพันธุ์แกร่งที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในตลาดโลกและโดยเฉพาะในประเทศไทย การปรับโฉมครั้งใหม่นี้ไม่เพียงแต่เน้นความสวยงามทันสมัยเท่านั้น แต่ยังใส่ใจในด้านสมรรถนะความปลอดภัยเทคโนโลยีและความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเริ่มตั้งแต่การออกแบบภายนอกที่ถูกปรับให้ดุดันและโฉบเฉี่ยวกว่าเดิม ไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบพร้อมดีไซน์ที่คมชัดกันชนหน้าที่มีเส้นสายดูแข็งแรงและบ่งบอกถึงความเป็นรถกระบะที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่ชัดเจน ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาใหม่ช่วยเพิ่มความสปอร์ตและความมั่นใจขณะขับขี่ ด้านท้ายรถมีไฟท้ายดีไซน์ใหม่พร้อมเทคโนโลยีเลดที่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยและความปลอดภัยยามค่ำคืน ห้องโดยสารภายในของ Toyota Revo 2026 มีการปรับปรุงครั้งใหญ่เพื่อรองรับทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์และการใช้ชีวิตแบบครอบครัว วัสดุภายในถูกเลือกใช้ให้มีความพรีเมียมมากขึ้น เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูงพร้อมระบบปรับไฟฟ้า หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่กว่าเดิม รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงที่ให้คุณภาพเสียงคมชัดและทรงพลัง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่ใช้งานง่าย และช่องเก็บของที่ถูกจัดสรรอย่างชาญฉลาดเพื่อความสะดวกในการใช้งานในชีวิตประจำวัน ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota Revo 2026 มาพร้อมกับระบบ Toyota Safety Sense ที่ประกอบด้วยระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบแจ้งเตือนการออกนอกเลน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และระบบตรวจจับคนเดินถนนกล้องมองรอบคัน 360 องศาช่วยเพิ่มความสะดวกและความมั่นใจในการถอยจอดหรือขับผ่านพื้นที่แคบ นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคัน ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว และระบบป้องกันล้อหมุนฟรีที่ช่วยให้การขับขี่บนพื้นผิวลื่นเป็นไปอย่างมั่นคง สมรรถนะเครื่องยนต์ถือเป็นอีกจุดที่โตโยต้าให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งรุ่นปี 2026 มีตัวเลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซลและเบนซิน รวมถึงมีเวอร์ชันไฮบริดที่พัฒนามาเพื่อรองรับแนวโน้มของโลกที่มุ่งสู่ความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบถูกปรับปรุงใหม่ให้มีแรงบิดมากขึ้นที่รอบต่ำ ช่วยให้ลากจูงและบรรทุกได้ดีขึ้น เครื่องยนต์เบนซินถูกพัฒนามาเพื่อให้มีความประหยัดเชื้อเพลิงและตอบสนองได้ดีขึ้น ส่วนเครื่องยนต์ไฮบริดมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าที่ช่วยเสริมกำลังในช่วงเร่งแซงและการออกตัว ลดการปล่อยไอเสียและให้การขับขี่ที่นุ่มนวลมากขึ้น ระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดใหม่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ ระบบช่วงล่างของ Toyota Revo 2026 ได้รับการออกแบบใหม่เพื่อเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่บนถนนเมือง แต่ยังคงความแข็งแกร่งในการลุยเส้นทางออฟโรด โช้คอัพและระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนใหม่ให้รับกับสภาพถนนที่หลากหลาย ทั้งยังมีโหมดการขับขี่หลายรูปแบบที่สามารถเลือกได้ตามสภาพเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นโหมดประหยัดพลังงาน โหมดสปอร์ต หรือโหมดออฟโรดที่ช่วยให้ผ่านเส้นทางทุรกันดารได้อย่างมั่นใจ นอกจากนี้โตโยต้ายังให้ความสำคัญกับการเชื่อมต่อและความทันสมัย Revo 2026 มีระบบเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไร้สาย ระบบ GPS ที่แม่นยำ และสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านออนไลน์ได้ ผู้ขับขี่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเพื่อควบคุมฟังก์ชันต่างๆของรถเช่นการสตาร์ทเครื่องยนต์จากระยะไกล การตรวจสอบสถานะน้ำมัน การหาตำแหน่งรถ และการแจ้งเตือนการบำรุงรักษาผ่านแอปพลิเคชันเฉพาะ การออกแบบที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Toyota Revo 2026 โดยใช้วัสดุรีไซเคิลบางส่วนในการผลิตภายในรถ ลดการใช้พลังงานในกระบวนการผลิต และปรับปรุงระบบไอเสียให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลด้านสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้รุ่นไฮบริดยังถือเป็นอีกก้าวสำคัญที่ช่วยลดการพึ่งพาน้ำมันเชื้อเพลิงและลดการปล่อยมลพิษ ในด้านการใช้งานจริง Toyota Revo 2026 ยังคงความสามารถในการบรรทุกและลากจูงได้ยอดเยี่ยม พื้นที่กระบะท้ายถูกออกแบบให้แข็งแรงและทนทานต่อการใช้งานหนัก มีจุดยึดสัมภาระที่แข็งแรงและจัดวางอย่างลงตัวเพื่อความสะดวกสบายของผู้ใช้ นอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์เสริมจากศูนย์บริการมากมายที่ผู้ใช้สามารถเลือกติดตั้งเพิ่มเติมเพื่อให้เหมาะสมกับรูปแบบการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็น roll bar ฝาครอบกระบะหรือกล่องเก็บของ ความประทับใจที่ผู้ใช้จะได้รับจาก Toyota Revo 2026 ไม่ได้มีเพียงแค่สมรรถนะและความทนทาน แต่ยังรวมถึงความรู้สึกที่ได้จากการขับขี่ที่มั่นใจและสะดวกสบาย ภาพลักษณ์ที่ดุดันและร่วมสมัยทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกภูมิใจทุกครั้งที่อยู่หลังพวงมาลัย การผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งและความหรูหราเป็นสิ่งที่ทำให้ Revo 2026 แตกต่างจากคู่แข่งในตลาด ด้วยคุณสมบัติทั้งหมดนี้ Toyota Revo รุ่นปี 2026 จึงเป็นมากกว่ารถกระบะธรรมดาแต่เป็นพาหนะที่ตอบโจทย์ทุกมิติขององค์การใช้งาน ทั้งในด้านธุรกิจการขนส่งการเดินทางท่องเที่ยว และการใช้ชีวิตประจำวันถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของโตโยต้าที่แสดงถึงการพัฒนากระบะให้ก้าวสู่อนาคตอย่างมั่นคง โดยไม่ละทิ้งจุดเด่นดั้งเดิมที่ทำให้ Toyota Revo เป็นที่ยอมรับในระดับโลกทั้งในเรื่องความทนทานความน่าเชื่อถือและคุณภาพที่ยืนยาวตลอดอายุการใช้งาน รถกระบะรุ่นนี้ไม่เพียงแต่เป็นคำตอบของผู้ที่มองหาความคุ้มค่า แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและความใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อม Toyota Revo 2026 จึงพร้อมที่จะครองใจผู้ใช้รถกระบะในหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทยที่ถือเป็นหนึ่งในตลาดหลัก ด้วยการผสมผสานระหว่างดีไซน์ที่ดุดัน เทคโนโลยีล้ำสมัยสมรรถนะที่แข็งแกร่งและความประหยัดเชื้อเพลิงที่เหนือชั้น ทำให้รถรุ่นนี้พร้อมจะก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในรถกระบะที่ดีที่สุดในยุคปัจจุบันและอนาคตอย่างแท้จริง